สวัสดีครับ ท่านพลโทบุญสินพาดกลาง ก่อนอื่นเลยขอขอบพระคุณในความเสียสละของท่านแม่ทัพแล้วก็กำลังพลทุกท่านนะครับ ผมมีในฐานะนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 5 ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ มีคำถามที่อยากถามก็คือ สิ่งที่ ความคิดเห็นของท่านเนี่ยครับ ที่คาดหวังต่อประชาชนคนไทย ที่ควรปฏิบัติต่อประชาชนชาวกัมพูชา หรือชาวกัมพูชาที่เข้ามารับการรักษาที่ประเทศไทยเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรครับ
ครับปรบมือให้น้องนะครับ น้องนักศึกษาแพทย์ ปีที่5ใกล้จบแล้วนะครับเหลือ อยู่นิดหน่อย เป็นคำถามที่ดีมาก เป็นคำถาม ที่ตอบยากเหมือนกัน บางสิ่งบางอย่าง เรื่องสิทธิมนุษยชน มีส่วน อันที่สอง เรื่องกระแสสังคม ก็มีส่วน คำว่ากระแสสังคมคือ ความไม่พอใจของพี่น้องคนไทย ก็มีส่วน มนุษยธรรม โดยหลักสากลแล้ว ถ้าช่วยได้เราก็ช่วย ถ้าเป็นพี่น้องพลเรือน อย่างเช่น คลอดลูกฉุกเฉินที่อยู่ติดชายแดนอย่างนี้ แต่บางครั้งการช่วยเหลือทางสิทธิมนุษยธรรมนั้น กระแสสังคม ก็ไม่ต้องการเหมือนกัน ที่ผ่านมา แม่ทัพถึงขั้นเอาคนป่วยเขมร วิ่งหามขึ้นรถพยาบาลส่งกลับประเทศ เพราะ พี่น้องคนไทย จะมาจัดการ ไม่ต้องการให้รักษาที่ไทยเพราะ คุณยิงคนไทยแล้วคุณจะ เอาคนมารักษาที่ประเทศไทยอีก มันไม่ใช่ นี่คือกระแสสังคม ในมุมมองของ แม่ทัพคือ ทั้งสองอย่างต้องมาประกอบกัน ถ้าสองประเทศนี้ ผู้นำ เป็นมิตรซึ่งกันและกันวันใด วันหนึ่ง เมื่อคุยกันรู้เรื่อง พวกเขาเหล่านั้นผู้นำเหล่านั้น ก็จะไปบอกกล่าวประชาชนของประเทศของเขาว่า ต่อไปนี้เราจะเป็นมิตรกันนะ แต่ปัจจุบันมันใช่ไหม ผู้นำเขามองโลกในแง่ดีหรือเปล่า เราสมควรที่จะอำนวยความสะดวกหรือไม่ มันเป็นคำตอบ มันเป็นคำถาม ที่มีคำตอบ ได้หลายช้อยเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะปลอดภัยไหม แน่นอนครับ ระบบสาธารณสุขในประเทศไทยดีกว่าเขมรแน่นอน นี่คือสิ่งหนึ่งที่เขา เรียกร้องอยากจะมารักษาที่ไทย แต่ คนไทย หายโกรธแค้นหรือยัง ที่ทหารเขมรยิงใส่ประชาชน ตัวน้อยๆ สามคนเสียชีวิต กำลังเป็นวัยสดใสทั้งนั้นเลย คนไทยรับได้ไหม มันต้องประกอบกัน แม่ทัพ ขอไม่ฟันธงในเรื่องนี้ ถ้าเขามารักษาแล้วไม่ปลอดภัยก็ ไม่ควรจะมา ถามว่า ผิดหลักสิทธิมนุษยชนไหม มันก็ผิดนะแต่เอาชีวิตเขาไว้ก่อนดีกว่าไหม อย่างนี้ ตอบคำถามน้องหมอ มันลึกซึ้ง มากกว่าที่เราจะฟันธงว่าเป็นอย่างไร ครับเพราะฉะนั้นเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้น ความร่วมมือสองประเทศดีขึ้นทุกอย่างก็จะเป็นปกติ ครับ ขอบใจมากครับปรบมือให้น้องเลยครับ
ขอบคุณท่านแม่ทัพมากครับ